แอนโลก็ขอกราบอรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยเนาะ อ่า นี่อยู่ในเกมไหมครับ แต่ไม่ได้อยู่ใน Let's Play ของผม อันนี้เราอยู่ในเกมอันนี้เราอยู่ในแบบที่มีชื่อว่าตะลุยแมป <laughs> เออชื่อที่แปลกมากครับ ก็มีน้องคนนึงส่งมาให้ผมเนาะ อ่า แล้วก็ อ่า อ่า น้องคนนึงเขาส่งลิ้งค์มาให้ผมครับ ถ้าใครอยากได้ อ่า ลิ้งค์คือใต้คลิปผมเลยเนาะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านเข้าเรื่องกันเลยเนาะ แล้วเรามาตะลุย map แป๊บเดียว อ่า เจ้า นี่ครับเจ้าของ map เลยครับ เจ้าของ map สตีฟ Minecraft เนาะ แล้วก็ แบบนี้ชื่อว่า Minecraft ภาคหนึ่งอ๋อ ภาคนี้เล่นไม่ยาก อ๋อ โอ้ ภาคนี้อะไร โอ้ยอ่านผิดอ่านใหม่ได้ map นี้เล่นไม่ยาก แล้วก็อะไรนะ ให้เล่นสองคน อ๋อ ให้เล่นสองคน แต่ผมต้องเก่งเกินไป ผมเล่นสองหนึ่งคนเนาะ อะไรนะ ให้เล่นให้เล่นสองคน รับรองไม่ผ่านแน่ โอ้โห โอ้ ผมพี่เก่งแล้วหนูพี่เก่งแล้ว อ๋อ พี่คนเดียวก็โหแล้ว เข้ามาคนเดียว อ่าอ่าอ่าแอปเปิลทองไปสองชุดแม่งเลย <laughs> แล้วก็ อ๋อ อ๋อ มีชื่อเกาะ โอ้โห ชื่อเกาะ diamond ขอนะ เฮ้ย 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 คนเดียวกูต้องของโหดสิเว้ย ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบให้ก็ส่งมาได้ครับ ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้เนาะ หรือในคอมเมนต์ก็ได้ อ๋อ เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บ จึบ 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 เป็นไงครับแบบ Let's Play ที่ดีที่สุดที่ผมแจกไปเนาะ ดีไหม ดีไหม ไปตามป้ายนะ ดีไหม อ๋อ คราวนี้ก็อย่าลืมไปกด subscribe หรือกดไลค์ อ่า คลิปนั้นด้วยเนาะ และคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะ อะไรนะ เข้าไป จัดไปหนู อะไร อ๋อ ผมไม่กินน้ำยาตาอะไรครับ ผมโหดแล้ว โอ้โหยาฮูอะไรวะเนี่ย อ่ากลับอ้าว เอาเฮ้ย นี่มันใกล้ๆก็ให้กูมาเหรอวะ ไปตามหิน โอ้ วันนี้เล่นไม่ยากจริงๆครับ สบายสบายอ่า สบายเนาะ สบาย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  สบายสบาย อ๋อ แบบนี้มันเป็นยังไงเนาะ ผมไม่รู้ว่า อ่า อ่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ไปตามหินเหรอ อ่า มันมีหินตรงนี้ไว้แบบตรงนู้นเลยเหรอ เนาะ ใช่ไหม หรือว่าจะเป็นไหมครับ โอ้ น่าจะไปรางรถไฟนี่แหละเนาะ อ่า ผมไม่รู้ว่าเนื้อหาของเกมนี้ต้องการให้เราได้อะไรเนาะ โอ้แมปนี้เนาะ อ่า ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอะไร แต่ผมที่รู้นี่ผมเล่นอย่างเดียว จุ๊บ ก็ดีนะ น้องเขาก็ ใจบุญใจบุญ เอาแมปมาให้ผมเล่นเนาะ อืม ก็ขอขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับ เอาไปติดต่อเขาได้ที่สตีฟ Minecraft เนาะ ช่องของเขา จึ๊บจึ๊บ ไปแล้วน้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปตามรถไฟเลยเนาะ เฮ้ย เราต้องเตรียมดาบไว้นะ หามีอะไร ภายในนี่เดี๋ยวก็กินนี่ก่อน กินไม่ได้เว้ย ในได้ โอ้โหสปอนเย็ดเป็ดโจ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 น้าเขียวเหรอเฮ้ยอย่าทำผมสิน้าเขียว เฮ้ยผมกลัวตายนี่น้าเขียวอย่าเลยอย่าเลยอย่าทำตามอย่าทำผมเฮ้ยวิ่ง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 สู้ไฟครับพันคูร้อยครับไปแล้วพันคูร้อยไปไปไปเฝ้าไปเฝ้าไปเฮ้ยมันจะมาล้อซ่าอยู่นี่น้าเขียวมันสีน้ำเข้ามาเฮ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้แบบนี้ยากตรงเดียวเหรอโอ้ย อ่าแล้วก็อะไรนะ ลงแล้วจะโชคดีอ่า เออเดี๋ยวเราไปหาของที่น่ะเผื่อมีของอะไรที่เอ้ยน้าเขียวอย่าสิโอ้ย นี่บักเขียว อ่า เผื่อมีเอ้ยบักเขียวบักเขียวน้าเขียวน้าเขียวจะทำผมสิโอ้ยเราเป็นเพื่อนกันนะเฮ้ยอย่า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 สิอย่าสิอย่าอย่าเออ ปฏิโถเอ้ย มีของอะไรให้เราออกใจไหมเนาะ อ้าวให้น้าเขียวขึ้นไปตรงนั้นเนาะ เออ เออเออเออเริ่มสกีบแล้วเนาะ ใส่ ทางนี้มีอะไรไหมเนาะ ทางนี้มีมีมี โอ้โหหน้าผี หน้าผีมาเลยเนี่ยทำไมไม่อยู่ในสสียอดกุมารโอ้โห เออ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 ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วไปก่อนเนาะวะเสียพินเสียพิน อะไรนะ เฮ้ยกูจะอ่านเนาะเฟ้ย อุ้ยพวกมึง วอนอะไรกับกูเนี่ยแล้วครับช่วงครับผมขอโกงเนาะปิดหมดนะครับ ค่อยเป็นดีเนาะผมแค่มาเล่นลองดูเนาะ โอเคเดี๋ยวปิดปิดปิดเลยปิดเลยเนาะ แล้วก็อ่านดูป้ายของที่หน้าเขียวให้เรา อะไรนะ ไปตามหินเหรออ๋อ ก็เด่นลืมเอาเปิดเลยง่ายๆอ่าลงไปเลยนั้นเลยเนาะ ดิโถเอ้ย แมปอะไร ไม่รู้ว่าเนื้อหาอะไรนะ ก็ทำดีอยู่เนาะน้องเขาเนี่ยทำดีเนาะผมชอบเนาะ แล้วก็อ่ะลงไปเลยลงไปแล้วจะโชคดีเนาะลงไปเลยยาฮูอ้าว โอ้จุด save โอ้มีจุด save ด้วยเอ่อ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ทางหาทางออกอ๋อ แล้วตรงนี้จะเป็นทางไหนเนาะ อ้าวลาบาเฉยๆเหรอปฏิโถเอ้ย หาทางออก เราขอย่อไปก่อนอ๋อตรงนี้ครับทางออกโอ้โห แล้วอ่าแล้วปุ่มมันอยู่ไหนเนาะอ้าว แล้วพวกมึงจะให้กูเอาปุ่มมาจากไหนนะน้องชาย ตรงนี้เหรอ โอ้ย อ้าว แล้วเขาจะอ้าว อ่ะแล้วปุ่มเปิดอยู่ไหนเนาะ โอ้ดูดีครับโอ้ซ่อนปุ่มไปเนียนมากเลยน้องชาย โอ้โหซ่อนปุ่มไว้ ซ่อนกูเกือบไม่เห็นเลย แล้วก็จุ๊บจุ๊บอ๋อฮะยาฮูฮูฮูยาฮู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  ไม่รู้จะทำเสียงไปหาพี่หรอ อ่ะอ้าวง่ายๆแค่นี้เหรอครับอ้าวผมนี่คนเดียวผมก็ผ่านนะ ในมาบ้านที่สองคนไม่ผ่านแน่อ่ะ อืม อ่าอยากถามว่าแบบนี้ดีไหมน้องก็สร้างดีไหม อ๋อ ผมว่าดีเนาะน้องเขาก็พยายามสร้างมาให้ผมเล่น อ่าแล้วก็อ่ามีของอะไรมาเนี่ย เว้ย อ้าวค้างค้าง รู้สึกค้างเลย อ่ะมันเป็นบั๊กอะไรมาลงไปนี้ไม่ได้เนาะ เดี๋ยว เอากูจะไปเอาของหรอวะเฮ้ย นี่ครับมันขึ้นมานี่ โอ้ผมรู้แล้วทำไมไม่ขึ้น นี่ครับมันอยู่ใกล้ๆนี้เองเนาะ เราจะลงไปไปตรงนั้นเนาะ ไอ้ที่เราเห็นกล่องอ่ะที่มีบักมัมมี่นั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นคือตรงไหนโอ้โหมัมมี่ครับบักมัมมี่จริงๆนะครับ โอ้ยบักมัมมี่บักมัมมี่โอ้โหบักมัมมี่ โอ้ยทั้งพ่อทั้งแม่นี่สัตว์เลย อุ้ยเดี๋ยวกูจะบอกนะผีมา เอ้ยฟ้องมึงนะ เอ้ยจะทำกูสิ โอ้ยโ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 ยปฏิโถเอ้ยโอ้โหค้างเลยครับ มีรู้สึกแหลกเลยแต่ขอโกงนิดนึงเนาะ แมปนี้ไม่ใช่แมปผมหรอกเนาะ แต่ผมจะพยายามที่ไม่ทำนั่นแหละแมปน้องเขา เสียหายเนาะ อ๋อแล้วก็นี่ไม่มีอะไรดีเนาะ เอาจื๊บอ่าอ่าแมปก็ไม่สั้นเนาะ อ๋อ เฮ้ยเอากล่องไว้เฉยๆนี่แสดงว่าอ๋อมีมีมี มีมีเนาะมีเนาะ เอาเราเข้าไปนั่นเนาะ เอาจื้อเข้าไปเนาะ อ่าแบบนี้เขาไม่มีกติกาครับทำอะไรก็ได้เนาะผมว่าจะใช่น้องเขาควรจะรีบทำเกินไปอ่ะนี่ไม่มีกติกาโอ้โหหรือกฎระเบียบของแมปเนาะ ยะ เฮ้ยดอก อืมแล้วก็ อืมมีค้างเลยเนาะมีกระตุกมีค้าง อ๋อ แล้วก็ ไปตามหินอ๋อแมปยังไม่หมดหรอ โอ้โห มันมีหนึ่งชื่ออีกหรอ โอ้ยอะไรวะเฮ้ยรอเลยเนาะ เออโทรศัพท์ผมกากก็แบบนี้เหรอ จุบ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 ลงไปเลยลูกเออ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 บาจิโถเอ้ย จึ๊บไปตามหิน โอ้โอ้โอ้ย ตามเห็นเหรอ อุ้ยยึดขี้มันจะค้างอะไรนักหนาเนี่ย เกลียดการค้างที่สุด อุ้ย อะไรวะเฮ้ย ต้องกระโดดโอ้โห น้องนี่คนจะไม่เก่งภาษาไทยเนาะ เอาจุ๊บ มันเป็นอะไรที่เสียวโอ้โห ขอกินน้ำยานี้ครับ ผมจะพาสบายเลยเนาะโอ้โหผมโอ้โหป้องกันนะไฟอย่างงี้เนาะ อย่า โอ้ย กูนี่อัจฉริยะจริงๆเลย <laughs> เอ้ย อ้าว มีแค่นี้เหรอ อืม เจ็ดนาทีแล้ว โอ้ยไม่ใช่กินเวลาเป็นหน้ามามากแบบนี้ก็ยาวอยู่เนาะ <coughs> อืม จึ๊บจึ๊บ อ่าขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เอาได้ได้หินเนาะ ได้หินหน่อยเออจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บแล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้มีจุด save ด้วยวะเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย กระตุกแรงนักหนาวะเนี่ยเนาะ ขอนอนแป๊บขอ save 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 กันนอนเลย โอ้แบบนี้ก็ใหญ่อยู่นะอ่าผมตอนนี้ตอนนั้นผมงงเนาะ ผมก็ลองเล่นมาข้างหนึ่งแล้วเหรอ ทางไหนอีกโอ้ทางนี้โอ้โหเย็ดเข้อะไรมานั่นน่ะ โอ้โหเราต้องไปทางนั้นซะแล้วเนาะ จึ๊บแล้วก็จึ๊บ อ้าวเย็ดอ้าวปีนี้ไม่ให้เราโอ้โหแก่นขนาดเลยผมอะเออผมชอบอ้าว เกลียดการค้างที่สุด เนาะผมนี่เกลียดเลย <laughs> อ่าสบายสบายสำหรับผมครับเพราะผมก็คือจอมแฮกเกอร์เนาะ ออกซิเดียนอะไรปะเนี่ย ชุดเกราะวะเฮ้ย โอ้โหเต็มร้อยด้วยวะเฮ้ย ทำใจ ดีๆ โอ้โหพี่ไปกลัวอะไรอยู่แล้วน้อง โอ้มีภาษาดับ รู้เลยแค่คุงเนี่ยไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ววะเฮ้ย สู้จะจ่าเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวเขาเปิดหมูผีก่อนผมมีเลยท้าทายมาให้เรา อีกแล้วเนาะ ไปไปโอ้โหย เออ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 แลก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  ปิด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 นิดนึง เนาะเครื่องผมมันไม่รับรองเนาะ อ่าขออภัย ขออภัยน้องเขานะครับที่ผมไม่เล่นแบบยุติธรรมเนาะ แล้วก็ อ่าผมก็ขออภัยน้องเขาจริงๆเนาะ ข้าน้องข้าคนน้องเขาคนที่สร้างแมปมาแล้วเห็นผมเล่นแบบนี้เนาะ ผมก็ขออภัยจริงๆนะ เพราะเออ ก็ผมมันกากอะเออ มันแหลกอะครับเปิดหมดผีมากๆอะมันแหลกผมเลยไม่อยากจะทำแบบนั้นนะผมแค่จะมาเล่นแบบน้องเขา น้องให้อ่าดีที่สุดเนาะ น้องเขาก็สร้างแบบดีอยู่เนาะ ตอนแรกผมว่าจะเป็นแบบสั้นๆโอ้แต่น้องเขาก็ พยายามดีที่สุดเนาะ จุบจุบดูครับโอ้โหสเปา น้องเขาไม่รู้ว่าน้องเขาจะเอาบอกออกไปไปหาพี่เหรอ โอ้ย ผมขออภัยน้องเขาจริงๆนะ เออ ตกเลยกูโอ้ย ผมขอเกียนนะ เครื่องผมไม่รับรองซอมบี้มากมายเกินไปเนาะ เอาปุ่มแล้วก็เป็น ลงไปเรามานี่ โอ้ปฏิโถเอ้ยกูเกือบตายเลยเนาะ อะไรเลย อย่าลืมให้เครดิตโอ้โห น้องครับผมยังไม่เอาขนาดน้องส่งให้ผมยังอย่าลืมให้เครดิตด้วยเหรออ่าเดี๋ยวผมก็จะ ผมก็บอกแล้วนะครับผมให้เครดิตตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ อ่าเป็น วันนี้ผมเอามาน้องเขาก็น้องสตีฟไหมครับก็ส่งมาให้ผมทางคอมเมนต์เนาะ อ่ากำลังสร้างภาคสองอาพี่ให้กำลังใจต่อต่อไปเนาะ แล้วก็ทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับ บายบายยะ เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ